สวัสดีครับกับช่องอุดมเพชรเพชรบูรณ์เราวันนี้มายำ
ไปนอนไหมคืนนี้ไปเดี๋ยวพาไปนอน
หัวหมูกันครับมาดูเชฟ
พาไปนอน พาไปนอนนายเหรอ
โอ้ย เชฟอะไร
เชฟอะไรเชฟมั่ว
นะครับเรา สั่งตรงเชฟมาจากกรุงเทพนะครับผมอันนี้
เดี๋ยวมึงมีเก็บเล็ก
จากกรุงเทพเลยนะครับมา
เอาเขียงเอาเขียง
ยำหัวหมูกันครับผมเรามาดูกันครับว่า
ยาหูหมู
มีอะไรบ้าง นี่
เชฟจัดการมีอะไรบ้างเชฟ
เครื่องลงไปแล้วครับ
อันนี้ตำมิกก่อนแล้วฮะน้ำมิก ตำมิกไว้ก่อน
กำลังจะหั่นหัวหมูครับหัวหมูเราต้ม
เอามะนาวมะนาวอยู่ตรงไหนมะนาว
เรียบร้อยมะนาวอยู่ข้างในครับ
มาเดี๋ยวผมให้ครับ
เอามา
ครับเรามาดูกันครับว่า จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง
นะครับ
ครับลูกเดียวไม่พอครับ
ยังไม่พอ
ลูกเดียวไม่พอลูกเดียวหลายลูกหน่อยสามลูก
ครับ ครับขอสามลูกครับครับผม
ไว้เอามาทั้งถุงเลย
ครับ
เดี๋ยวเราจัดโอ้โหหมู
นี่ อันนี้หูหมูครับหูหมู หูหมูเราได้มาจากไหว้ศาลตายายเมื่อเช้าครับ ครับผม ลูกหลานก็ได้กินครับตายายได้กินลูกหลานได้กินครับผม
เขาบอกว่าศาลตายายนี่ศักดิ์สิทธิ์
นี่ไงครับ
ใครไปไหว้แล้วก็จะถูก หวยรวยเบอร์
นี่ ตายายได้กินลูกหลานได้กินครับอิ่มหมีพีมันครับเรามาดูกันครับว่าเชฟ
โอ้โหร้อนๆเลย
เราจะ
เชฟ
คัดสรร
ไม่ได้เชฟนะ
ออกมา
<laughs> เชฟอะไรอะเชฟจำเป็น
เราจะคัดสรรออกมารสหน้าตาเป็นยังไงและรสชาติเป็นยังไงเรามาคอยดูกันครับ เราจะมี คนชิมมาชิมครับมีคณะกรรมการมาชิมว่า
อันนี้ นี่
ใช้ได้ไหม
คณะกรรมการ
ครับผมดูหน้าคณะกรรมการครับผม
จอน
พ่อบุมเข็มเล็กวะ
นี่ เขาบอกว่า
โอ้โหนะ
รัฐบาลมีบัตรคนจนให้เขาก็ไม่เอา เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนจนเขาเป็นคนจนจนครับผมเขาเลยไม่รับบัตรคนจน
คนเขาบอกว่า คนมีรายได้น้อย
ครับผม
เขาบอกว่าใครมีรายได้น้อยไปลงทะเบียน
ดู
เราไม่มีอะไรเลย
ไม่มีรายเลย
ก็ไปลงไม่ได้
ใช่ ผมไม่กล้าไปลงไงเพราะว่าผมไม่มีรายได้
ก่อนที่จะลง่
ครับนี โอเคครับมาเรามายำหัวหมูกัน
นะ หัวแล้วครับเก้าหัว
ครับก็ปล่อยเขากินไป
เราไม่ได้เลี้ยงแค่นี้เราเลี้ยงเก้าหัว ไปหาเนื้อมาใส่นะเผื่อไอเดียเยอะ
แค่นั้นเหรอไม่เอาอีกเหรอ
เอาดิมันมี
พอเหรอ
ไปหาเนื้อก่อน เยอะนะ